Starry eye, as you put your hand in mine.
สวัสดีครับเปเป้ละลายพันธุ์ครับวันนี้ผมพาทุกๆคนครับมาอยู่ในบริเวณของอ่างแก้วครับเป็นสวนสาธารณะในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับก็บรรยากาศจะสวยๆครับร่มรื่นนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายแล้วก็มาเดินเล่นอะไรก็แล้วแต่มาพักผ่อนหย่อนใจครับวันนี้ผมนำเอาน้ำหอมจากดีไซเนอร์แบรนด์แบรนด์หนึ่งครับเป็นแบรนด์หรูระดับโลกนะครับและถือว่าเป็นแบรนด์ที่สั่งสมประสบการณ์นะครับจากเครื่องหนังครับแล้วก็โด่งดังมากๆเลยกับแบรนด์หรูแบรนด์นี้ครับ Prada ครับผม Prada สั่งสมประสบการณ์กับเครื่องหนังครับมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นะครับโดยฝีมือของดีไซเนอร์ชื่อดังครับกับมาริโอ Prada ครับซึ่งถือว่าเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์นี้ขึ้นมาครับและพอมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ครับมาริโอ Prada ก็มีการสืบทอดทายาทครับให้กับรุ่นหลานครับนั่นคือมิวเชีย Prada ครับซึ่งถือว่าเป็นการสืบทอดครับเจตนารมณ์ของมาริโอ Prada ครับให้มีต่อไปกับแบรนด์ของ Prada ที่ยังก่อตั้งขึ้นมาครับแรกเริ่มเดิมทีแล้วเนี่ยครับสำหรับแบรนด์ Prada ครับเขาค่อนข้างที่จะเด่นสำหรับผลิตภัณฑ์เครื่องหนังครับมาริโอ Prada ครับปูพื้นให้กับแบรนด์ของ Prada ครับโด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงมาจนถึงปัจจุบันเลยจากนั้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ครับมาริโอ Prada ก็มีการสืบทอดครับเจตนารมณ์ให้กับรุ่นหลานครับเป็นหลานสาวของเขานั่นก็คือมิวเชีย Prada ครับซึ่งก็มาต่อยอดความสำเร็จแล้วก็มาสืบสานต่อเจตนารมณ์ของมาริโอ Prada ครับให้ยังคงสืบทอดต่อๆไปและก็ต้องยอมรับครับว่าทุกๆวันนี้ครับแบรนด์ของ Prada ครับถือว่าเป็นแบรนด์ที่ทรงคุณค่าแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆหลายๆคนรู้จักดีไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องหนังเสื้อผ้ารองเท้าหรือน้ำหอมที่พวกเราชื่นชอบกันนี่แหละครับเขาเริ่มมีน้ำหอมนะครับมาต่อยอดธุรกิจของเขาครับให้แตกหน่อออกไปจากผลิตภัณฑ์เครื่องหนังครับให้ดูมีอะไรมากขึ้นสำหรับน้ำหอมเองนะครับเท่าที่ผมเข้าไปดูในข้อมูลมานะครับเขาเริ่มมีน้ำหอมตัวแรกมาเมื่อปี สองพันสี่และหลังจากที่มีการสืบทอดเจตนารมณ์ด้วยมิวเชีย Prada แล้วนะครับก็เริ่มที่จะมีผลิตภัณฑ์ประเภทน้ำหอมนะครับออกสู่สายตาสำหรับสาวกของ Prada นะครับอย่างต่อเนื่องครับเริ่มต้นด้วยปี สองพันสี่ ครับทาง Prada ก็ปล่อยน้ำหอมตัวแรกมาสำหรับ Prada Amber หรือ Prada Eau de Parfum ครับซึ่งเป็นน้ำหอมผู้หญิงครับและหลังจากนั้นไม่นานครับแค่สองปีถัดมาครับเมื่อปี สองพันหก ครับมิวเชีย Prada ครับเขาก็อยากที่จะมีน้ำหอมผู้ชายครับโดยเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์จากน้ำหอมตัวแรกของเขาซึ่งเป็น Prada Amber ในลายของผู้หญิง และมิวเชีย Prada ครับก็ได้จับเอา perfumer ชื่อดังครับมือฉกาจครับดานิเอล่าโลเช่แอนดรเออร์นะครับมาร่วมกันปรุงน้ำหอมผู้ชายตัวนี้ครับแล้วก็ใส่เสน่ห์ของความเป็นแบบให้มันดูแบบว่าเป็นน้ำหอมที่มีแนวกลิ่นที่ manly แต่ก็ให้ความรู้สึกนุ่มนวลเป็นสุภาพบุรุษที่ยังคงไว้สำหรับแนวกลิ่นที่ Prada ครับต้องการที่จะคงไว้สำหรับน้ำหอมของเขา และแน่นอนครับน้ำหอมตัวนี้ที่ผมจะนำมารีวิวให้กับทุกๆคนได้ชมกันนะครับถือว่าเป็นน้ำหอมตัวแรกของผู้ชายครับสำหรับแบรนด์ Prada ครับที่เขามีการ launch ออกมาแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยกับน้ำหอมตัวนี้ครับ Prada Amber Pour Homme ครับผมผมให้ดูที่กล่องก่อนนะ ดูที่ดีไซน์ของกล่องเราจะเห็นว่ากล่องเนี่ยเป็นสีออกแนวแบบ ออกแบบว่าม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินเข้มๆนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ของแบรนด์เขาครับ Prada ครับ อืมเราจะเห็นว่า label ครับที่เป็น Prada เนี่ยจะเป็นเหมือนเอาเศษผ้าครับ มาแปะเอาไว้ที่กล่องอีกทีนึงแล้วก็มีชื่อแบรนด์ของเขาครับ Prada ประทับไว้ที่บนแพ็กเกจของเขา กล่องก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมครับ แบนๆผอมๆเงี้ยครับ ด้วยความที่ Prada นะครับเขาเด่นในเครื่องหนังใช่ไหมกล่องเนี่ยก็จะมีการแบบว่าฉลุเอาไว้แบบว่าให้ดูเหมือนกับว่าเป็นกล่องหนังแต่จริงๆแล้วก็คือกล่องกระดาษนี่แหละแล้วก็มีเศษผ้าครับมาแปะเป็นแบรนด์เอาไว้ก็ดูแบบเก๋ๆแล้วก็ดูหรูหราดีครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ดีไซน์ต่างๆของขวดของเขาบ้างครับสำหรับสิ่งที่ Prada มอบให้กับขวดน้ำหอมของเขาเนี่ยผมถือว่าเก๋ไก๋เลยครับเก๋หรูหล่อจะเห็นว่าขวดเขาเนี่ยก็ลักษณะแบนๆนะครับเป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกับกล่องของเขาเนี่ยแหละและสีของน้ำหอมเนี่ยถ้าเกิดจะดูด้วยตาเปล่านะครับผมไม่แน่ใจว่ากล้องนะครับจะสื่อความหมายให้เห็นชัดไหมสีของน้ำหอมนะครับ texture ข้างในเนี่ยจะออกสีม่วงๆครับม่วงๆคลามๆนะครับผมไม่ถึงกับใสนะถ้าเกิดดูจริงๆแล้วด้วยตาเปล่านะครับอ่ะผมจะหมุนให้ดูรอบๆนะครับ นี่ครับ อ่าตัวนี้ผมเพิ่งได้มาใหม่เลยแต่ก็ใช้ไปพอสมควรแล้วจะเห็นว่า มันก็ลดไปในระดับหนึ่งแล้วครับเป็นกลิ่นที่ชอบมากๆเลยทีเดียวสำหรับ Prada Amber Pour Homme ตัวนี้นะครับถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของน้ำหอมนะครับของ Prada ครับคงจะทราบดีว่า Prada ครับเขาจะซ่อนเสน่ห์นะครับแล้วก็เป็น signature ของเขาไว้ด้วยกลิ่นที่ออกแนวแบบ soapy กลิ่นออกแนวแบบสบู่สบู่และถือเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบสะอาดติดหรูครับซึ่งเป็นแนวถนัดของ Prada เขาเลยทีเดียวและก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ที่โดดเด่นมากๆเลยสำหรับ perfumer ท่านนี้ครับกับ Daniela Andrier นะครับ Miuccia Prada ครับเขาก็คงจะคิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าเขาจะปรุงน้ำหอมของผู้ชายครับที่ให้กลิ่นแบบ manly แต่ก็ยังคงไว้สำหรับเอกลักษณ์นะครับในความเป็น soapy ที่มีความเป็น gentle ครับที่ยังคงเสน่ห์ของความเป็น Prada ครับเอาไว้ให้สำหรับผู้ใช้ครับเป็นที่จดจำและก็ต้องยอมรับครับว่า Prada Amber Pour Homme ตัวนี้ครับออกแบบกลิ่นออกมาได้อย่างแบบลงตัวมากๆมันคือน้ำหอมกลิ่นที่แบบว่าเป็นกลิ่นผู้ชายที่สะอาดสะอาดสุภาพบุรุษที่แบบว่าดูดีสะอาดสะอ้านตั้งแต่หัวจรดเท้าและก็ถือว่าเป็นการออกแบบกลิ่นที่แบบว่าแฝงความ SEXY ครับความเย้ายวนในรูปแบบของน้ำหอมที่มีกลิ่นที่สะอาดสดชื่นนะครับเอาไว้ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่หอมสะอาดแต่แฝงความหรูหราและดูมีอะไรครับมีกลิ่นที่เย้าๆยั่วๆผมบอกเลยว่าเป็นกลิ่นที่มัน มันดูเหมือนกับคนที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆครับแล้วมันน่าเขาจะเข้าไปซุกเข้าไปแบบว่านัวเนียมันหอมแบบระเรื่อระเรื่อแล้วมันดูแบบ ดีอะ อันที่จริงแล้วครับน้ำหอมตัวนี้ครับ Prada Amber Pour Homme นะครับเป็นน้ำหอมที่ผมเนี่ยเฝ้ารอมาระยะเวลาหนึ่งละเมื่อตอนครั้งที่ผมไป meeting ครับกับสหายหอมที่กรุงเทพเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะก็ได้มีน้องคนหนึ่งนะครับเขาหยิบเอาน้ำหอมตัวนี้ครับมาให้ทุกๆคนนะครับได้ลองด้วยแล้วผมเองเนี่ยก็ไปสัมผัสกับกลิ่นของเขาเนาะผมก็ไปหยิบมาสเปรย์ที่หลังมือเนี่ยครับฟึดหนึ่งแล้วผมก็เอามาดม มันเป็นกลิ่นที่ มันใช่เลยอะคือผมชอบน้ำหอมแนวที่แบบว่าติดผิวกลิ่นสะอาดสะอาดกลิ่นหอมแบบจะเป็นแนวแบบสบู่หรือแป้งๆเนี่ยผมชอบมากและ Prada เองเนี่ยเขาก็เด่นมากๆในเรื่องของกลิ่นแบบสบู่สบู่เนี่ยผมก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมันตอบโจทย์และคือผมชอบน้ำหอมแนวเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องโดน และสุดท้ายครับผมก็โดนจนได้กับ Prada Amber Pour Homme ขวดนี้ด้วยความที่น้ำหอมตัวนี้ครับเป็นแบบ Eau de Toilette หรือว่าเป็นแบบ อี ดี ที นะครับมันก็ให้ความหอมที่สดชื่นแล้วก็ติดทนนานในระดับหนึ่งนะครับพอรับได้ครับคืออาจจะเป็นน้ำหอมที่แบบว่าไม่ได้แบบฟุ้งจนแบบว่าโหไปบาดจมูกหรือว่าคุ้งไปทั่วบริเวณขนาดนั้นแต่เป็นกลิ่นที่มันหอมสะอาดคือถ้าเกิดเข้ามาใกล้ๆเนี่ยคือจะได้กลิ่นเสมอๆแล้วผมมองว่าน้ำหอมของ Prada Amber นะครับตัวนี้ครับมันเหมาะสำหรับหลายๆคนเลยครับที่อยากจะใช้น้ำหอมเป็นกลิ่นที่ safe scent นะครับเป็นกลิ่นที่สุภาพอ่ะเป็นกลิ่นที่อ่อนโยนนะนอกจากสะอาดแล้วก็ยังแฝงความ SEXY มาไว้อย่างที่ผมบอกไปคือถ้าเราจะหวังน้ำหอมสักขวดหนึ่งที่มาใช้แล้วเนี่ยเป็นกลิ่นที่ดูแบบว่าใช้ได้ง่ายๆสะอาดสะอาดแต่ก็แฝงด้วยความดูดีมีอะไรเนี่ยผมมองเลยว่า Prada Amber Pour Homme ตัวนี้ครับตอบโจทย์นั้นของคุณได้ Prada Amber Pour Homme เองนะครับยังเหมาะกับใครต่อใครหลายๆคนครับที่อยากจะเริ่มใช้น้ำหอมก็สามารถจะหยิบมาใช้ได้อย่างง่ายๆเช่นกันนะครับเป็นกลิ่นที่เข้าถึงได้ไม่ยากครับใช้ได้ในทุกๆวันครับเป็นกลิ่นที่ safe scent ที่ผมบอกไป แล้วก็เหมาะมากๆครับสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายครับสำหรับคนที่แบบว่าทำงานแล้วครับติดหรูหน่อยช่วงเย็นๆครับเลิกงานแล้วครับไปตีสควอชหรือว่าไปเล่นเทนนิสอะไรก็แล้วแต่ครับหรือจะไปออกกำลังกายเบาๆในฟิตเนสเนี่ย Prada Amber Pour Homme เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกดีๆกับคุณได้นะครับเมื่อผสมกับเหงื่อแล้วผมมองว่าเป็นกลิ่นที่ไม่แย่ครับเป็นกลิ่นที่รู้สึกสะอาดๆเป็นกลิ่นอ่อนๆที่แบบว่าให้ความรู้สึกแบบ มันดูมีอะไรครับแล้วก็ซ่อนเสน่ห์ของความ SEXY เอาไว้อย่างที่ผมบอกไปถ้าเกิดอยากรู้ว่ามันให้ความรู้สึกแบบนั้นยังไงบ้างนะครับต้องไปลองสำหรับเคาน์เตอร์แบรนด์ของ Prada ในบ้านเราอาจจะไม่พบตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ที่กรุงเทพเนี่ยอาจจะมีหรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์แต่ที่เซ็นทรัลเฟสเชียงใหม่เนี่ยไม่มีแน่นอน ผมเองเนี่ยมองว่าน้ำหอมขวดนี้ครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีครับสำหรับที่จะนำมาใช้ในอากาศแบบบ้านเรานะครับร้อนๆชื้นๆอย่างเงี้ยเหมาะดีมากๆแล้วก็ใครที่อยากได้กลิ่นที่มันให้ความรู้สึกสบายๆเนี่ยแนะนำเลย ความโดดเด่นในเรื่องของกลิ่นนะครับกลิ่นเนี่ยคือจะเป็นแนว citrus ที่ออกความรู้สึกแบบ warm warm อบอุ่นอบอุ่นออก spicy หน่อยๆกลิ่นจะเด่นๆในเรื่องของความเป็นแบบแนวกลิ่นแบบดอกเนโรลิจริงๆแล้วในโทนของดอกเนโรลิเนี่ยคือผมเคยสัมผัสกับน้ำหอมตัวอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นออกแนวแบบพระเครื่อง <laughs> คือผมอาจจะรู้สึกแบบอินเกินไปหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สำหรับดอกเนโรลิในน้ำหอมตัวอื่นๆที่ผมจะไม่ได้พูดถึงนะผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับบรรยากาศแบบว่าเหมือนเราอยู่ในวัด ถ้าเกิดใครเคยดมพระเครื่องครับที่เป็นปูนอัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกลิ่นจะออกแนวแบบนั้นเลย แต่สำหรับ Prada Amber Pour Homme ตัวนี้ครับเขาอาจจะใช้กลิ่นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นของเครื่องหนังนะครับเป็นกลิ่นของ tonka bean กลิ่นของดอกส้ม เป็นกลิ่นของอะไรต่างๆ ที่มัน mix กันลงตัว แล้วก็ให้ความรู้สึกของพระเครื่องที่หายออกไป <laughs> นะแต่กลิ่นนะครับกลับคงเอาไว้ซึ่งความรู้สึกสบายๆและก็ relax มากๆเลยสำหรับน้ำหอมตัวนี้ เพราะฉะนั้นแล้วครับผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าจะให้ผมแนะนำน้ำหอมสักขวดหนึ่งกับใครก็ตามนะครับ Prada Amber ตัวนี้ครับจะอยู่ใน list นั้นเอาไว้เสมอๆต่อจากนี้ไปนะครับกลับมาพูดในเรื่องของ performance อีกสักนิดนึงก่อนจะจบรีวิวตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าน้ำหอมตัวนี้เนี่ยครับด้วยความที่เป็นแบบ Eau de Toilette เนี่ยกลิ่นของเขาเนี่ยครับติดผิวดีครับติดทนนาน แต่ความฟุ้งกระจายเนี่ยในช่วงแรก สอง ชั่วโมงแรกเนี่ยโอเคมากๆเลย เป็นกลิ่นที่หอมสะอาด คนจะทักคุณก็ในช่วงเวลานี้แหละ แต่หลังจากนั้นเมื่อผ่าน สอง ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยกลิ่นก็ยังติดผิวอยู่ตลอดเวลาครับผมเองนะครับลองใช้มาหลายครั้งแล้วก็คือใช้ไปปริมาณที่เยอะพอสมควรแล้วนะคือใช้บ่อยครับใช้ทั้งตอนนอนตอนไปทำงานใช้ทุกโอกาสที่ผมอยากได้กลิ่นของเขาเพราะเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกสบายใจจริงๆเลยน้ำหอมตัวนี้นะ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าทุกๆคนมีโอกาสนะครับและได้พบเห็นพบเจอกับน้ำหอมตัวนี้ของ Prada นะครับ ยังไงก็ไปลองสัมผัสกับกลิ่นนะครับ แล้วก็มาพิสูจน์ดูซิว่าที่ผิวของเราเองนะครับ มันให้ประสบการณ์ที่ดีอย่างไร แล้วก็มันโอเคกับเรามากน้อยแค่ไหน แต่สำหรับเปเป้เองแล้วตอนนี้บอกได้เลยว่าเป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่ love มากๆเลยทีเดียว เอาละครับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้ครับสำหรับรีวิวตัวนี้ครับกับน้ำหอมของ Prada Amber Pour Homme เอาไว้ในอ้อมใจของทุกๆคนด้วยสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาพบเจอกับช่องนี้ครับของเปเป้ละลายพันธุ์รีวิวน้ำหอมใน YouTube Channel นะครับฝากกดติดตามผลงานนะครับการกด Subscribe นะครับถ้าเกิดกดไลค์กดแชร์ให้ก็จะขอบคุณมากๆเลย ฝากเข้าไปชมรีวิวตัวเก่าๆที่ผมทำเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยครับเข้าไปชมได้เรื่อยๆเลย แล้วก็ไปสร้างประสบการณ์ที่ดีๆเกี่ยวกับน้ำหอมที่เรารักกัน วันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today.